Life Radio. Life is worth caring and sharing.
เวลาเราพูดว่าอย่าไปอยากอย่าไปคาดหวังเนี่ยบางทีคนไทยก็เข้าใจผิดอีกว่าอ่ะถ้าอย่างนี้อยากอะไรไม่ได้เลยสิอยากทำดีก็ไม่ได้อยากเรียนหนังสือก็ไม่ได้อยากทำธุรกิจก็ไม่ได้เป็นโลภะหมดหรือเปล่าไม่ใช่นะโยมหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจ้าอาวาสที่วัดญาณเวศกวันเนี่ยหลวงพ่อท่านเน้นบ่อยมากบอกว่าต้องย้ำชาวพุทธไทยให้ชัดนะว่าอยากเนี่ยมันกำกวมอยากแบบโลภะตัณหาคืออยากให้มาสนองใจเราอย่างเงี้ยไม่ดีแต่ถ้าอยากอีกแบบเขาเรียกว่าฉันทะคืออยากปรารถนาให้สิ่งนั้นๆมันดีแปลว่าสมมุติเราเห็นพื้นสกปรกเรารู้ด้วยปัญญาว่าโอ้สกปรกอย่างนี้ไม่ดีนะเป็นอันตรายเดี๋ยวใครมาเดินแล้วจะหกล้มควรทำให้มันสะอาดอยากให้พื้นสะอาดอย่างเงี้ยเรียกว่าฉันทะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำให้พื้นสะอาดแล้วมันมีอะไรบางอย่างย้อนกลับมาที่ตัวเราอยากให้มีใครสักคนเห็นหน่อยนะตอนที่เราทำอ่ะเขาจะได้ชื่นชมเรา
ค่ะ อืม
ไอ้อย่างเงี้ยตัณหา
เป็นโลภะเป็นตัณ
ใช่เพราะฉะนั้นโยมลองนึกดูว่าเช้าวันจันทร์อย่างเงี้ยเวลาเราไปทำงานเนี่ยเราไปทำงานด้วยตัณหาหรือฉันทะ
ค่ะ ฉันทะค่ะ
ถ้าเราไปทำงานด้วยฉันทะเราจะรู้สึกมีความสุขกับเช้าวันจันทร์เนาะแต่ถ้าเราไปทำงานด้วยตัณหาเรามักจะมีความสุขกับเย็นวันศุกร์อะ
<chuckles> ใช่ค่ะพระอาจารย์ ไม่อยากให้ถึงวันจันทร์เลย <chuckles>
<laughs> คราวนี้โยมจะเห็นว่าฉันทะเนี่ยมันคือท่าทีที่เราอยากจะให้สิ่งนั้นมันดีและอาตมาขอเชื่อมโยงหน่อยในช่วงท้ายเมื่อกี้โยมเปิดประเด็นไว้ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ใกล้กับวันแห่งความรักด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราปรารถนาดีอยากให้สิ่งไหนๆมันดีเนี่ยอันเนี้ยเราเรียกว่าฉันทะแล้วถ้าฉันทะมันไปปรารถนาดีต่อคนอยากให้คนมีสภาวะที่ดีมีความสุขอยากให้คนที่มีทุกข์หายทุกข์สภาวะอย่างเนี้ย
ค่ะ
เราเรียกว่าเมตตากรุณามันก็คือความรักไงเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ความรักเนี่ยอาตมาอยากให้แต่ละท่านลอง confirm กับตัวเองว่าความรักในชีวิตเราเนี่ยมันทำให้เราสุขหรือทุกข์กันแน่มันมีไหมความรักที่ทำให้เราสุขแล้วมันมีไหมความรักที่ทำให้เราทุกข์ร้องไห้และเสียน้ำตา
ค่ะ
น่าสนใจนะโยมคำว่าความรักนี่ก็กลายเป็นอีกคำที่ใหญ่แล้วอาจจะกำกวมอีกคำหนึ่งก็ได้นะความรักมันมีหลายรูปแบบความรักแบบที่แย่ที่สุดเนี่ยคือความรักที่เราไปยึดและอยากให้เขาสนองเรา ถ้าเราทำอะไรให้ใคร ดูแลใคร ใส่ใจใคร เพื่อหวังให้มันกลับมาที่เรา เหมือนอย่างเมื่อกี้ที่เราถูพื้นแล้วเราก็อยากให้ใครสักคนชมเราอะ แล้วถ้าเขาไม่ชมอ่ะ เราก็จะรู้สึกทุกข์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราพยายามดูแลใครสักคนเพื่อหวังว่าเขาจะสนองตอบมาเป็นความสุขให้กับเรา เขาจะโทรมาหาเรา เขาจะซื้อดอกไม้ให้เรา
อือฮึ
หรือแม้แต่เขาจะซื่อสัตย์กับเราคนเดียว
<chuckles>
ถ้าเมื่อไหร่เขาคนนั้นไม่มีสภาวะอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
เราก็จะไม่อยากรักเขาแล้วอ่ะ
เราก็ทุกข์
แล้วเราก็จะทุกข์ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความรักแบบเนี้ย ภาษาพระท่านเรียกว่าราคะ มันก็รักนะ
อืม
รักแบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเรา เราพัฒนาอีกหน่อย มันจะเป็นความรักแบบที่สอง ความรักแบบที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าเมตตา
ค่ะ
ก็เหมือนฉันทะกับตัณหาเมื่อกี้ คราวนี้ถ้าเป็นฉันทะกับตัณหาที่มีต่อคน มันก็เปลี่ยนชื่อเป็นเมตตากับราคะ
อืม
ถ้าเราปรารถนาทำดีกับเขา ดูแลแม่ที่กำลังป่วย โดยตั้งความหวังไว้ที่แม่แล้วจบ ดูแลแม่ แล้วก็ยอมรับด้วยนะ ไม่ได้ไปคาดหวังว่าแม่จะต้องหาย เหมือนที่ปลูกต้นมะม่วงเมื่อกี้ เราจะไปคาดหวังว่าดูแลแล้วมะม่วงจะต้องโตอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
มันก็ต้องดูเหตุปัจจัยด้วยว่าต้นมะม่วงตอนนั้นน่ะเขากำลังป่วย เขามีแมลงอยู่ในลำต้นนะ มันอาจจะแข็งแรงได้ไม่มาก
อืม
เราก็ยอมรับแล้วเราก็ยังรักมะม่วงต้นนั้น แล้วก็ดูแลเขาอย่างเต็มที่ คุณแม่เราก็เหมือนกัน ลูกเราก็เหมือนกัน เรารักเขาแล้วเราก็ดูแลเต็มที่ แต่อย่าไปเผลอเอาตัวเราไปแทนที่ แล้วคิดว่าเมื่อเราทำดีแล้ว มันจะต้องเกิดผลดีสมใจเรา ถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้เนี่ย เราก็จะรักโดยสุขเพิ่มขึ้น ทุกข์น้อยลง แล้วก็ขยายเมตตาตัวนี้ต่ออีกหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นเมตตาที่ไม่จำกัดจำเพาะเจาะจงไปที่ใครคนใดคนเดียว
อือฮึ
ลองนึกดูว่าที่เรารักใครสักคนเนี่ย เรารักแม่เราเพราะเขามีพระคุณกับเรา เรารักแฟนเราเพราะอะไร เรารักลูกเราเพราะอะไร แล้วเรารักคนอื่นแบบนั้นได้ไหม ผู้มีพระคุณในชีวิตเราอาจไม่ได้มีแค่แม่เราคนเดียวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังมีญาติพี่น้อง
อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงาน
อาจจะเป็นครูค่ะ
ใช่เราจะค่อยๆขยายขอบเขตของความรักเราเนี่ยให้กว้างออกไป กว้างออกไป แล้วลองนึกให้กว้างที่สุดก็คือว่าชีวิตเราเนี่ยอาศัยผู้คนอื่นๆด้วยนะ
อือฮึ
แม้แต่คุณลุงคนหนึ่ง
อือฮึ
ที่ถือกระป๋องปูน ก่อสร้างตึกอาคารให้เรานั่งทำงานอยู่วันนี้ เขาก็มีบุญคุณกับเรานะ
อืม
ชีวิตเนี้ยกว่าจะเป็นเราวันเนี้ย เรากินหมูไปแล้วกี่ตัว เรากินข้าวไปแล้วกี่กระสอบ ผู้คนและสรรพชีวิตเหล่านั้นเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราเหมือนกันนะ ถ้าเราค่อยๆขยายมุมมองอย่างเนี้ยกว้างออกไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มรักผู้คนและเราจะพบว่า ความเป็นอยู่ของเรา ที่เราเป็นเราวันนี้ เราอาศัย ความช่วยเหลือเกื้อกูล เราได้รับความรัก เราได้รับการเสียสละ จากผู้คนและสรรพชีวิตสรรพสิ่งมากมายเหลือเกิน เราก็จะได้มีความรักและอยากทำดีต่อผู้คน โดยไม่ต้องเรียกร้อง
เราก็อยากจะให้อยากจะแบ่งปันต่อเนาะพระอาจารย์ค่ะ ถ้าหากเราคิดอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ สาธุจ้ะ
Life Radio. Life is worth caring and sharing.